นะที่ฝึกมานะครับ มีท่า อะไรบ้างนะครับท่าแรกนะเดี๋ยวเราจะให้การทำความเคารพก่อนนะ ทำความเคารพนะครับตรงหน้า วันทยา
สวัสดีค่ะ
มือลง ทางขวาวันทยา
สวัสดีค่ะ
มือลง มือลงพร้อมสะบัดหน้าเลยนะ ทางซ้ายวันทยา
สวัสดีค่ะ
มือลง นะครับพร้อมสะบัดหน้ากลับนะครับได้สามท่านะตรงหน้านะครับซ้ายทางซ้ายทางขวาได้นะครับต่อไปหันนะครับหันซ้ายหันขวากึ่งซ้ายกึ่งขวากลับหลังหันนะจำขั้นตอนให้ดีนะไม่ต้องเกร็งนะครับมือนะครับมือทั้งห้าเรียงชิดติดกันนะครับลงไปเลยขวา หัน
หนึ่ง สอง
ดีครับขวา หัน
หนึ่ง สอง
ซ้าย หัน
หนึ่ง สอง
ซ้าย หัน
หนึ่ง สอง
กึ่งขวา หัน
หนึ่ง สอง
กึ่งซ้าย หัน
หนึ่ง สอง
โอเคนะครับกึ่งซ้ายหันนะต่อไปนะมากับหลังหันมือไม่แตกนะมือไม่แตกใช้สะโพกเป็นตัวหมุนนะครับใช้สะโพกเป็นตัวหมุน กลับหลัง หัน
หนึ่ง สอง
กลับหลัง หัน
หนึ่ง สอง
ซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
ตามสบาย พัก
ขอบคุณค่ะ
จับ